สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูมดก็จะมาตอนที่สองแล้วนะคะ ในเรื่องของสารอาหารนะคะ ที่ชื่อตอนว่าพลังงานจากสารอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพลังงานจากสารอาหารเนี่ยหาวิธีการหาเนี่ยหาได้อย่างไร แล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดให้ฟังกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ พลังงานจากสารอาหารนะคะ สารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันแบ่งออกเป็นสองฝั่งถูกไหมคะ ก็คือฝั่งนะคะของสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ ฝั่งของสารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ย ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างก็คือมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ซึ่งทั้งสามอันนี้นะคะ เขาก็จะให้พลังงานที่แตกต่างกัน โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะให้พลังงานทั้งหมด สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ก็คือต่อหนึ่งกรัมนะคะ อันนี้ต้องจำนะคะ ต่อไปไขมันค่ะ ไขมันเนี่ยจะให้พลังงานต่อกรัมก็คือ เก้า กิโลแคลอรี่ค่ะ อันนี้ต้องจำนะคะ หนึ่ง กิโลแคลอรี่นะคะ อันนี้ หนึ่ง กรัมจะให้ สี่ กิโลแคลอรี่ค่ะ อันนี้ก็คือ หนึ่งต่อสี่ นะคะ ก็จะมีโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะคะ ส่วนไขมันค่ะ หนึ่ง กรัมนะคะ ก็จะให้พลังงานทั้งหมดนะคะ เก้า กิโลแคลอรี่ค่ะ อันนี้ต้องจำนะคะ ส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะ ก็จะ ศูนย์ กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ต่อ ศูนย์ กิโลกรัม เอ่อ กิโลแคลอรี่นะคะ ก็ได้แก่เกลือแร่ วิตามินค่ะ นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันได้เลยนะคะ ตัวอย่างการคำนวณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของข้าวผัดนะคะ ซึ่งในจานข้าวผัดเนี้ย สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาโจทย์เนี่ยเขาจะกำหนดมาให้ก็คือโปรตีนนะคะ มี มีโปรตีนเนี่ยทั้งหมด สามสิบหก กรัม คาร์โบไฮเดรต ห้าสิบสี่ กรัม ไขมัน สิบ กรัม เมื่อสักครู่นี้ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันจะให้พลังงานเท่าไหร่คะ โปรตีนจะให้พลังงานเท่าไหร่คะนักเรียน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง กรัมนะคะ คาร์โบไฮเดรตให้เท่าไหร่คะ ให้ ห้าสิบสี่ กรัม อ่ะ คาร์โบไฮเดรตมี ห้าสิบสี่ กรัม ให้พลังงานเท่าไหร่คะ พลังงาน หนึ่ง สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ไขมันค่ะ ให้พลังงานเท่าไหร่คะต่อกรัม เก้า ต่อกรัมนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะ เรารู้แล้วว่าทั้งสามตัวที่ครูมดเขียนขึ้นมาเนี่ย สี่ สี่ เก้า เนี่ย โปรตีนให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม คาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ไขมันให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ถูกไหมคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่กรัมเดียว โปรตีนในอาหารนี้มี สามสิบหก กรัม คาร์โบไฮเดรตมี ห้าสิบสี่ กรัม และไขมันมี สิบ กรัม ดังนั้นเราก็เอา สามสิบหก เนี่ย คูณ สี่ บวก ห้าสิบสี่ คูณ สี่ สี่ ตรงนี้นักเรียนห้ามงงนะว่า สี่ มาจากไหน สี่ ก็มาจากพลังงานนะคะ ที่ให้นะคะ ต่อหนึ่งกรัม สิบ กรัม ก็คือไขมันถูกไหมคะ คูณกับ เก้า กิโลแคลอรี่นะคะ จากนั้นก็นำคูณแล้วก็มาบวกนะคะ ตรงคูณและบวกเนี่ยนักเรียนน่าจะทำกันได้นะคะ ดังนั้นอาหารจานนี้ค่ะ นักเรียนจะได้พลังงานทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูมดมีแบบฝึกหัดให้ทำดูด้านข้างๆนี้นะคะอ่ะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราทราบแล้วว่านะคะ เจ้าโปรตีนนะคะ โปรตีนให้พลังงานเท่าไหร่คะต่อกรัม ให้พลังงาน สี่ คาร์โบไฮเดรตให้เท่าไหร่คะ สี่ ไขมันให้เท่าไหร่คะ เก้า เกลือแร่ให้พลังงานเท่าไหร่คะ ศูนย์ วิตามินให้เท่าไหร่คะ ศูนย์ น้ำให้เท่าไหร่คะ ศูนย์นะคะ อ่ะ ตัวเลขที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ ก็คือค่าพลังงานที่ได้จากอาหารนั้นใน หนึ่ง กรัมนะคะ หนึ่ง กรัมนะ ตัว G คือค่าเป็นกรัม อาหารชนิด A มีโปรตีน หก กรัม มีคาร์โบไฮเดรต เจ็ด กรัม มีไขมัน เจ็ด กรัม มีเกลือแร่ หก กรัม มีวิตามิน ห้า กรัม มีน้ำ สิบ กรัม B โปรตีน ห้า กรัมนะคะ คาร์โบไฮเดรต เก้า ไขมัน สิบ เกลือแร่ แปด กรัม วิตามิน หก น้ำ แปด นะคะ C โปรตีน สิบ คาร์โบไฮเดรต สิบ ไขมัน ห้า เกลือแร่ ห้า และวิตามิน สิบ น้ำ ห้า D ค่ะ โปรตีน แปด คาร์โบไฮเดรต ห้า ไขมัน แปด เกลือแร่ สิบ วิตามิน แปด น้ำ หก นะคะ อันนี้ก็คือตารางที่เขาให้มา จากนั้นสิ่งที่นักเรียนสามารถตัดได้เลยก็คือเขาถามอาหารที่ให้พลังงาน อะไรที่ไม่ให้พลังงานบ้างคะ ก็คือเจ้าเกลือแร่ วิตามินและน้ำเนี่ยไม่ให้พลังงานถูกไหมคะ เราก็ทำการทำไม ตัดออกได้เลยค่ะ เพราะว่า คูณอะไรแล้วก็ได้ศูนย์ถูกไหมคะ คูณไม่ว่าคุณจะทานกี่กรัมก็แล้วแต่เนี่ย ก็ยังได้ศูนย์พลังงานอยู่ เพราะว่าเป็นอาหารในหมวดที่ไม่ให้พลังงานนั่นเองค่ะ ดังนั้นคูณอะไรก็ได้ศูนย์หรือมาบวกกันแล้วก็ก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นเราก็คิดแค่อาหารที่ให้พลังงานเท่านั้นค่ะ ต่อไปอาหารชนิด A อ่ะเรามาดูอาหาร A นะคะว่ามีอะไรบ้าง นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือนะคะ อ่ะวงเล็บนะคะ เวลาทำต้องใส่วงเล็บนะคะ หก หกคูณสี่นะคะ ก็คือ โปรตีนเนี่ยมีหกกรัม คูณกับพลังงานที่ได้ในหนึ่งกิหนึ่งกรัมนะคะ ก็คือสี่ถูกไหมลูก อ่ะ ต่อไป คาร์โบไฮเดรตมีกี่กรัมคะในนี้ มีเจ็ดกรัมนะคะ คูณกับ พลังงานนะคะ พลังงานก็คือสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ไขมัน อ่ะ ไขมันคือเท่าไหร่คะนักเรียน ไขมันก็คือ มีเจ็ดกรัมนะคะ เจ็ดกรัม คูณกับ เก้านะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็หาคำตอบได้ว่า หกสี่ หกสี่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบสี่ บวก เจ็ดสี่เท่าไหร่คะ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด บวก เจ็ดเก้า หกสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบห้านะคะ กิโลแคลอรี่จ้า อ่ะ อันนี้น่าจะทำกันได้นะคะ อันนี้ก็ทำแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องจำก็คือ สี่ นะคะ พลังงานของโปรตีน หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกรัม ขอโทษค่ะ หนึ่งกรัมจะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะ ก็คือ หนึ่งกรัมจะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ อ่ะ สี่ กิโลแคลอรี่ และไขมันค่ะ หนึ่งกรัมจะให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ ส่วนเกลือแร่วิตามินและน้ำไม่ได้ให้พลังงานนะคะ ก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ข้อ B นะคะ ครูมดตอบเลยนะ เฉลยเลยนะคะ ข้อ B นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดนะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลแคลอรี่นะคะ ข้อ C ค่ะ ได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นั่นเองจ้า และส่วนข้อ D dog นะคะ D dog จะได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลแคลอรี่ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใบงานอื่นกันนะคะว่าเป็นอย่างไร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารแล้วนะคะ ก็จะมีรายการอาหารมาให้ว่าผัดไทย อ่ะ ตัวอย่างเช่น ผัดไทยพลังงาน ห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ อ่ะ เช่น แล้วก็มีไข่เจียว ลูกชิ้น ข้าวสวย ส้ม นม น้ำอัดลม ชาเขียวประมาณเนี้ย อ่ะ สมมุติว่าให้เราเลือก ให้เราเลือกรับประทานอาหารนะคะ ให้เราเลือกรายการอาหารมานะคะ ที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายของเรา เช่นนะคะ ครู อันนี้ครูมดให้ทำแล้วเนอะ เช่นนะคะ เราเนี่ยให้ อ่ะ ให้เราอยากได้ เนี่ยผู้หญิง สมมติเราเป็นผู้หญิงถูกไหมลูก ครูมดเขียนย่อหญิงนะ อายุ สิบเอ็ด ปี เอ๊ะ ช่วงอายุ สิบเอ็ด ปีของเราจะต้องได้รับพลังงานเท่าไหร่นะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ ถูกไหมลูก อ่ะ ช่วงอายุของเรา เราจะต้องได้รับพลังงานจากอาหารเนี่ยต่อวันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ ดังนั้นเนี่ยรายการอาหารที่เราจะเลือกรับประทานเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนจะรับประทานอะไรได้บ้างคะ อ่ะ ตัวอย่างนะ ครูมดจะเลือกรับประทานอันแรกเลยค่ะ ครูมดจะเลือกรับประทานอะไรดีนะ อ๋อ ครูมดต้องกินข้าวก่อนนะคะ ครูมดก็เขียนตรงนี้ค่ะว่าข้าวสวยของครูมดนะคะ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ต่อไป ครูมดจะกินอะไรอีกนะ อ่ะ ครูมดกินไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวนะ อ่ะ ข้าวไข่เจียวนะคะ อันนี้ครูมดได้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่นะ เราก็มาดูตาราง อ๋อ ได้สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็คือครูมดอยากกินผลไม้อีกอย่างหนึ่ง ครูมดก็กินส้มนะคะ ส้มนะคะ หนึ่งผลนะ ครูมดให้พลังงาน อ่ะ หกสิบ กิโลแคลอรี่ แสดงว่าพลังงานที่ครูมดเนี่ยได้รับต่อวันนะคะ ก็จะมี มีอะไรบ้างคะพลังงานที่ครูมดได้รับคือเอา แปดสิบ นะคะ คูณ อ่า นักเรียนดู ข้าวสวย ข้าวสวยอยู่ในหมู่อะไรลูก พลังงาน อ๋อ sorry ค่ะ พลังงานนะคะ พลังงานที่ครูมดได้รับนะ ครูมดขอโทษค่ะ เขา อันนี้เขาคำนวณพลังงานให้แล้วถูกไหมคะ แล้วก็บวกเฉยๆนะคะ ก็คือ แปดสิบ บวก สองร้อยยี่สิบ บวก หกสิบ นะคะ ดังนั้นค่ะ ครูมดนะคะ จะได้รับพลังงานจากการกินอาหารในมื้อเช้าของครูมดเนี่ย เป็นเท่าไหร่คะ สามพัน เอ่อ สามร้อยหกสิบ แคลอรี่นะคะ แคลอรี่นะคะ อ่ะ กิโลแคลอรี่นั่นเอง อ่ะ แสดงว่าครูมดยังเหลืออีกสองมื้อถูกไหมลูก อ่ะ ยังไม่ครบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครูมดก็ยังมีเวลาเหลือให้กินตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นอีกถูกไหมคะ ในหนึ่งวันนะ อันนี้ครูมดแค่กินตอนเช้าเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้กลางวัน เมื่อเช้าครูมดตอนเช้าเมื่อสักครู่นี้ครูมดทานไปแล้วเท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบ ถูกไหมลูก ตอนเช้าครูมดทานไป สามร้อยหกสิบ นะคะ ต่อมาค่ะ ตอนกลางวัน อ่ะ กลางวันครูมดอยากกินอะไรดีนะ ที่จะให้มันสม ให้มันเหลือกิโล อ่ะ ให้มันเหลือแคลอรี่ พลังงานที่จะกินตอนเย็นได้ด้วยนะคะ ครูมดอยากกินข้าวหมูแดง อ่ะ ครูมดก็สั่งข้าวหมูแดงนะคะ อ่ะ ข้าวหมูแดงครูมดอยู่ตรงไหนนะ ครูมดเจอแล้ว ข้าวหมูแดงของครูมดนะคะ มี อ่ะ เราก็เขียนว่า ข้าวหมูแดงของครูมดเนี่ย ให้พลังงาน ห้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถูกไหมคะ อืม ครูมดอยากกินชาไข่มุกด้วยอ่ะ อ่ะ ครูมดก็ชาไข่มุก ถูกไหมคะ ชานมไข่มุก อ่ะ ครูมดพูดเขียนผิดนะ ครูมดอยากกินชานมไข่มุกนะคะ ซึ่งชานมไข่มุกของครูมดเนี่ยนะคะ ให้พลังงานสูงมากเลย คือเท่าไหร่ลูก สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ อ่ะ จากนั้นครูมดก็มาลองคำนวณสิคะว่าครูมดทานมื้อกลางวันไปแล้วเนี่ย กี่ให้กี่กิโลแคลอรี่แล้วนะคะ ครูมดก็นำ ห้าร้อยสี่สิบ บวกกับ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นเนี่ยครูมดก็จะได้ค่าพลังงานออกมาก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ กิโลแคลอรี่นั่นเอง ต่อมาค่ะ มื้อ อ่ะ ครูมดขอเลื่อนแป๊บนึงนะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปค่ะ มื้ออาหารเย็น อ่า เมื่อกี้นี้ อ่ะ ย้อนไปตอนเช้า เมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าครูมดกินไปเท่าไหร่ลูก สามร้อยหกสิบ ถูกไหมลูก อ่ะ อันนี้ก็คือตอนกลางวัน ครูมดก็ลองบวกกันก่อนนะคะ ว่าครูมดเนี่ยทานไปแล้วเท่าไหร่ อ่ะ ครูมดก็ตั้งบวกกัน อ่ะ ครูมดทานไปแล้ว เท่าไหร่ดีนะ อ่ะ ก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หกบวกแปด หกบวกแปดได้ค่ะ แปดแล้ว สิบอะไร สิบสี่ทดหนึ่ง อ่ะ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด อ่ะ ครูมดทานไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถูกไหมคะ แต่เป้าหมายที่ครูมดจะต้องทานได้เพียงเท่าไหร่ลูก เป้าหมายที่ครูมดทานได้คือครูมดต้องทานได้เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แสดงว่าครูมดทานได้อีกเท่าไหร่คะนักเรียน ครูมดสามารถทานได้อีกแค่เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ยืมข้างหน้าเหลือ หก ถูกไหมคะ จะถูกยืมไปหนึ่งเหลือหก ถูกไหมลูก หกลบหนึ่งเหลือห้า ดังนั้นค่ะ ครูมดจะต้องทานในมื้อเย็นเนี่ย แค่เพียง เท่าไหร่คะ แค่เพียงเท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น อ่ะ นักเรียนเรามาดูซิว่าอาหารอะไรเนี่ยทานแล้วได้ ห้าร้อยหกสิบ อ่ะ ครูมด อ่ะ ครูมดนะคะ อืม อยากกินอะไรดีนะ อ่ะ ครูมดอยากกินสุกี้น้ำนะคะ สุกี้น้ำกุ้ง ก็คือ สามร้อยสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวตรงนี้หนูไปเขียนเมนูอาหารเองแล้วนะ สามร้อยสี่สิบ อ่ะ ต่อมาครูมดอยากทานน้ำส้มด้วยอ่ะ น้ำส้มหนึ่งแก้วของครูมดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ จากนั้นครูมดก็เอาสองอันนี้บวกกันนะคะ ครูมดก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ ซึ่ง อุ้ย อ่ะ แล้วตัวเลขมันไม่ครบใช่ไหมคะคุณครู ไม่เป็นไรค่ะนักเรียน เราต้องทานห้ามเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ อ่ะ แสดงว่าเราอยู่ เราถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยัง ยังถูกไหมคะ ดังนั้นนะ เราก็มาคิดสิคะว่า เอ้ย เราเนี่ย พลังงานในหนึ่งวันเนี่ย เราทานไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อันนี้ไม่งงนะลูก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มาจากครูมดเอาตัวนี้ บวกเพิ่มขึ้นไปกับตัวนี้นะคะ ครูมดก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซึ่งนะคะ พลังงานจริงๆที่ครูมดจะต้องได้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกไหมลูก อ่า เรามาตอบคำถามตรงนี้ค่ะ พลังงานที่ได้จากการอาหารทั้งวันคือเท่าไหร่คะ ก็คือครูมดก็เอา สามร้อยหกสิบ บวก เจ็ดร้อยแปดสิบ บวก สี่ร้อยเก้าสิบ ดังนั้นครูมดจะได้รับพลังงานอาหารในวันนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นักเรียนทุกครั้งนักเรียนต้องเขียนข้างหลังหมดเลยนะคะ กิโลแคลอรี่ ดังนั้นค่ะคำถามมาถามว่าพลังงานที่ได้รับทั้งหมดเพียงพอกับความต้องการหรือไม่ ความต้องการของเราคือเท่าไหร่คะนักเรียน ความต้องการของเราคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ กิโลแคลอรี่ ถูกไหมลูก แต่เราได้แค่นี้ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราเนี่ยได้รับเนี่ยน้อยกว่านะคะ ยังค่ะ เราต้องทานให้เพิ่มอีกเท่าไหร่ เราก็เอานะคะ เราต้องทานเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือเราก็เอานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตั้งลบด้วย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เราก็จะได้นะคะ พลังงานที่ควรที่จะได้รับเพิ่มอีกก็คือเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบ อ่า ดังนั้น เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ แสดงว่า ดังนั้นมื้อเย็น มื้อเย็นนะคะ นอกจากเรากินน้ำส้มแล้ว เรายังสามารถกินอะไรได้อีก เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ก็คืออะไรคะ ชาเขียวนั่นเองนะ เราสามารถทานชาเขียวได้อีกนะคะ อ่า ก็คงเป็นเมนูเดียวนะ เพราะว่าชาเขียวมัน เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่พอดีใช่ไหมลูก อ่า นะคะ อันนี้ก็พอเข้าใจเนอะ ก็คือนักเรียนเนี่ยนำพลังงาน อ่า พลังงานที่เขาให้มาเนี่ยมาบวกกันนะคะ ในเมนูอาหารนั้น โดยดูที่ค่าของโภชนานะคะ ว่าค่าพลังงานอาหารกราฟเนี่ยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทานอาหารเนี่ยได้พลังงานเท่าไหร่นะคะ ว่าผู้หญิงเนี่ยรับพลังงานได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นใบงานนะคะ ทั่วๆไปเนอะ ก็บวกเหมือนเลขเดิมเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นใบงานนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของช่วงอายุนะคะ ว่าการคำนวณโปรตีนที่จะต้องได้รับในแต่ละวันนะคะ ก็อันนี้นักเรียนก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยนำนะคะ นำค่าที่ครูมดบอกนะคะ ก็คือใช้นะคะ ตารางของเด็กเนี่ยอายุ ห้า ขวบ โจทย์กำหนดมาว่าเด็กนะคะ อายุ ห้า ขวบ ถูกไหมคะ น้ำหนัก